เปิดภาพพรีเวดดิ้งแอรินไฮโซเบนสวยหล่อในลุคสุดเท่นับถอยหลังวันวิวาห์ นับถอยหลังอีกเพียงแค่ 10 วันจะได้เป็นเจ้าสาวเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวแอรินสิริพรยุคตทัศน์หรือแอรินยุคตทัศน์หลังถูกแฟนหนุ่มไฮโซเบญจเบญจรงคกุลทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆและแฟนคลับก่อนที่จะได้ฤกษ์ลั่นระฆังวิวาห์ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ล่าสุดแอรินได้ออกมาเปิดเผยภาพพรีเวดดิ้งคู่กับว่าที่เจ้าบ่าวไฮโซเบนที่ทั้งหวานทั้งเท่กับลุคเสื้อหนังกางเกงยีนแต่งภาพเป็นโทนสีขาวดำสุดคลาสสิกพร้อมแคปชั่นว่า Official Countdown Start Now ที่ 10 Day ท่ามกลางเหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนๆที่แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามค่ะ